ปวดตึงคอบ่าไหล่ปล่อยไว้อะไรจะเกิดขึ้น วันนี้มาเล่าประสบการณ์เข้าใช้บริการที่ร้าน Body Plus รังสิต ที่นี่มีบริการย่างอบนวดตัวด้วยสมุนไพรไทยแท้ๆ ดูแลเรื่องระบบภายในน้องสาวเราดีมากๆ ดูสิ ได้เหงื่อเยอะมากๆเลย เดรนของเสียออกมาเยอะมากๆเลยนะคะ วันนี้เรามีอาการปวดตึงคอบ่าไหล่นะคะ สาเหตุมาจากนั่งหน้าจอนานทำงานใช้สมองอย่างมากก็เลยอยากมาผ่อนคลายที่นี่ อ่ะพออบเสร็จนะคะ เราก็มานวดแกะเส้นกันที่นี่สะอาดมากๆเลยนะคะ บริการดีเยี่ยม เสร็จแล้วต่อด้วยขัดผิวใช้สครับและครีมอย่างดี ต่อด้วยการนวดหน้า นวดจนเราหลับไปเลย เหมือนสมองได้ผ่อนคลายมากๆเลยนะคะ ที่นี่เดินทางมาสะดวกด้วย ร้านตั้งอยู่ที่ถนนรังสิตนครนายกคลองหนึ่งสะพานสีชมพูซอยมาประมาณ หกร้อย เมตร ตอนนี้กำลังจัดโปรโมชั่นกันอยู่ด้วยนะคะ ใครชอบแนวบำบัดแนะนำเลย พิกัดร้านอยู่ใต้คอมเมนต์เลยจ้า